สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ และวันนี้ค่ะเรนจะพาทุกคนนะคะ มาชมผลงานการติดตั้งนะคะฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ ในรถ Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะ ก็ได้เข้ามาเพิ่มฟังก์ชันเป็นยางลดเสียงแบบสอดนะคะ นี่แบบนี้เลย ที่ช่างก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเรานะคะ เราก็สอดเข้าไปที่ขอบยางประตูเดิมแบบนี้นะคะ ทั้ง4บานแบบเต็มบานเลย ไม่แปะไม่กาวค่ะ ส่วนฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ข้างคนขับด้านนี้เลยนะคะ เมื่อเราเปิดไฟหน้าหรือไฟหรี่ก็จะมีไฟสีส้มแบบนี้ติดขึ้นมาค่ะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นปุ่มปิดฝาท้ายนะคะ อยู่ด้านนี้เลย เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี safety นะคะ เป็นกันหนีบค่ะ นี่เราจะมา test ให้ดู จะปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ฝาท้ายของเรานะคะ จะปิดเบาและนิ่มมากนะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นระบบกรดูดนะคะ ปุ่มเปิดเดิมนะคะ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ แค่บีบแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องดึงหรือว่ากระชากนี่ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ใช้งานง่าย ฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวรีโมทค่ะ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและก็ปิดเหมือนกันนะคะ กดแช่ไปที่ปุ่มคลายล็อกแบบนี้ค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ทั้งเปิดและปิดจะมากดเปิดกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ รีโมทนะคะไม่มีการตัดต่อดัดแปลงนะคะ ใช้เป็นของเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวฟังก์ชันต่อไปค่ะ ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์เท้าเตะตัวนี้นะคะ ก็สามารถสั่งงานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดค่ะ เดี๋ยวเรนจะมาเตะปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย สามารถใช้งานได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดเลยนะคะ ก็จะมีในส่วนของเปิดปิดหน้าคนขับค่ะ แล้วก็เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมทนะคะ แล้วก็เปิดปิดด้วยระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสินค้าดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามที่เพจ JSPRO ค่ะ หรือว่าจะเป็นเพจฝาท้ายไฟฟ้า P2M Auto Shop by JSPRO นะคะสำหรับวันนี้เลยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ